สวัสดีครับฟลุก alwaysfluke นะครับ นี่อยู่ที่ THREE นะครับสาขาเซนนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็นะครับอย่างที่ทราบนะครับว่าผมอะซื้อแปรงแต่งหน้า THREE มาครบทั้งเซตนะครับ แต่นะครับสรุปสุดท้ายนะครับมาสรุปให้ฟังนะว่าผมใช้อันไหนเยอะที่สุดนะครับ อันแรกอันนี้นะครับ อันเล็กๆอันนี้นะครับ ผมเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้สำหรับนะครับเกลี่ยอายไลเนอร์นะครับ คือหมายถึงว่าเขียนอายไลเนอร์ดินสอแล้วนะครับ ก็เกลี่ยเขาเรียกว่า Color Wheel Brush นะครับ นี่อยู่ในแพ็คนี้ Color Wheel Brush ราคา 1,400 บาทนะครับ เอาไว้เกลี่ยเส้น liner นะครับ อันที่2นะครับที่ชอบใช้นะครับคืออันนี้ นะครับ มันเรียกว่านะครับ Face Brush นะครับ ราคา 1,800 บาทนะครับผม เอาไว้ทำอะไรนะครับ ผมชอบเอาไว้เนี่ย เอาไว้เก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับ เก็บรายละเอียดเล็ก ๆนะครับ หรือนะครับ แตะอายแชโดว์แบบแตะแล้วก็ทาแบบเบาๆนะครับ ให้แบบฟุ้งๆนะครับ ดีมากนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับที่ใช้บ่อยนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นอะไรไม่ใช่มันจริงๆ ไม่ใช่แปรงปัดแก้มนะครับ อันนี้ก็เป็น face brush เหมือนกันนะครับ แต่เป็น face brush อีกขนาดนะครับ 2,800 บาทนะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คืออันนี้เอาไว้ไฮไลท์นะครับ มันจะใหญ่กว่าเมื่อกี้เอาไว้ไฮไลท์นะครับ ถนัดมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วไฮไลท์เลยนะฮะที่ใช้มานานแล้วนะครับ อันนี้ตัวเป็นแปรง Foundation Brush นะครับ ราคาขอดูนะครับ 2,800 บาทเหมือนกันนะครับ จะบอกว่าลงได้นุ่มนะครับ เนียนมากก็คือสำหรับ พวกรองพื้นแบบ เป็น liquid นะครับ จะดีมากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมเอาไว้ลงรองพื้นที่ตัวด้วยนะครับ เอาไว้ลงรองพื้นตัวมันเร็วดีนะครับ แล้วก็คือ มันมีเป็น synthetic ด้วยก็จะรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ ก็โอเคเป็น 4 ชิ้นนะครับที่หยิบใช้ของ THREE อยู่บ่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าที่หยิบใช้เพราะว่าคือลักษณะของมันเนี่ยแตกต่างออกจากแบรนด์อื่นนะครับ มีจุดเด่น ซึ่งถ้าอันอื่นๆของ THREE เนี่ยก็จะมีอันที่แบบคล้ายและทดแทนได้นะครับ แต่อันเนี้ยจะ แตกต่างเป็นพิเศษนะครับ โอเค ก็มาแนะนำกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ